โอ้จ่าพามาชมดินปลูกครับ เคล็ดลับดีๆของดินปลูกที่จะช่วยเพิ่มสารอาหารจุลินทรีย์ ต่างๆในดิน นะครับทำให้พืชผักของเรานั้นเขียวชอุ่ม แล้วก็ โตเร็วแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเพิ่มจุลินทรีย์ในอาหารในดินกันเลยครับ สวัสดีครับ จ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับ ก็วันนี้จ่านะครับจะพาเพื่อนๆมา ในการที่เราจะ เพิ่มสารอาหารให้กับ ดินปลูกของเราก็นี่ก็เป็นดินปลูกที่จ่าผสมไว้นะครับ ก็จะมี ส่วนผสมคือแกบดำดินร่วน แล้วก็เปลือก ถั่ว แล้วก็เจ้าขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ ก็จ่าก็ผสมเองครับ นี่ก็ได้แบบนี้ครับ ก็แต่ กลัวสารอาหารจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าจ่าก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยแหละครับ ก็อยากจะเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับ ดินเพื่อที่จะนำไปปลูกแล้วเขาจะได้ สารอาหารจากจุลินทรีย์ด้วยนะครับ เราก็จะเพิ่มสารอาหารให้เขาเพื่อที่ต้นไม้จะได้ดูดสารอาหารเจ้าจุลินทรีย์พวกนี้ไปใช้ด้วย แล้วก็จะเริ่มเพิ่มความจะเร่งความเจริญเติบโตให้กับ พืชผักสวนครัวของเราได้อย่างแน่นอนครับ อุปกรณ์ที่จะเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับน้ำตาลทราย นะครับเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี เจ้า นมเปรี้ยว แบบที่มีจุลินทรีย์นะครับ นี่เขาก็บอกว่ามี 1,500 ล้านตัวนะครับ แต่เราจะเพิ่มให้เขามีจุลินทรีย์ที่มากขึ้น แล้วก็จะนำไปผสมในดินปลูกนะครับ ด้วยวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวตามจ่าไปชมเลยครับเพื่อนๆ ก็เราเริ่มกันด้วยนี่นะครับ จุลินทรีย์ที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ ก็สำหรับ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำประปาเราก็ ประมาณ 1 ลิตรนะครับ ก็แกะเจ้า นมเปรี้ยวของเรานะครับ ที่มีจุลินทรีย์ เราก็ ใส่ไป ในน้ำ 1 ลิตรที่เรานี้นะครับ ก็ใส่ไป 4 ช้อน นะครับ ใส่ประมาณ 4 ช้อน นี่นะครับ ที่เหลือเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ครับ ก็น้ำตาลทรายนะครับ สำหรับน้ำตาลทรายนี้ ก็จะเป็นสารอาหารให้กับ เจ้าจุลินทรีย์เพราะน้ำตาลเป็นอาหารแล้วก็เมื่อ จุลินทรีย์ได้กิน อาหารคือน้ำตาลเขาก็จะเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์เพิ่มมากขึ้น นะครับใส่ลงไปครับ2ช้อน นะครับแล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ใส่ น้ำตาลไป2ช้อนนะครับ นี่ครับพอได้แบบนี้เราก็คนน้ำตาลให้ ละลายให้เข้ากันเพราะว่าน้ำตาลนี้เป็นสารอาหารที่จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ นะครับ เมื่อเรา ใส่สารอาหารครบแล้วแบบนี้นะครับ เราก็นำมาใส่บัวรดครับ เนี่ย ใส่ในบัว รดเพื่อที่ จะราด จุลินทรีย์ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขาลงไปในดิน อย่างนี้นะครับ ใส่จุลินทรีย์เข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ต้อง เตรียมถุงครับ เนี่ยครับ เรานำส่วนผสมของ ดินปลูกนะครับที่เราผสมจุลินทรีย์แล้วก็ สารอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเอามาเก็บไว้ในถุงนะครับ ก็เมื่อเรานำ ดินปลูกที่เรา เก็บไว้ในถุงนี่นะครับก็ใส่ถุงไว้นะครับเพื่อนๆเก็บรัดถุงนี้ไว้ ประมาณ 3-5 วันครับ เนี่ยนะครับเก็บมัดถุงนี้ไว้ 3-5 วัน นะครับเพื่อให้ จุลินทรีย์นะครับเขาได้ขยายตัวใน ดินปลูก นะครับ หลังจากนี้3วัน นะครับเพื่อนๆถึงจะนำดินปลูกนี้มาใช้ได้เพราะว่าเขาก็จะ เริ่มแล้วก็เพิ่มเจ้าจุลินทรีย์ให้กับดินที่เรา ผสมลงไปนะครับเขาก็จะขยายตัว ไปตาม ดินปลูกนะครับ ก็หลังจากนี้ 3-5 วันเพื่อนๆถึงเอามาใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ที่จะนำดินปลูกที่มีสารอาหารของจุลินทรีย์นะครับไปใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะไข่เกษตรชาวบ้านก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ ในการปลูกใช้ดินปลูกในการปลูกผักสวนครัวจนจบยังไงก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ